สวัสดีทุกคนวันนี้แม่ย่าจะแกงกะหรี่ไก่นะคะ จารีจี
嗯，咖喱鸡
จารีจี จารีจี แกงกะหรี่ไก่
啊，咖喱鸡。
ใส่กระเทียมลงไปส่วนหมี่ก็คือกระเทียมค่ะส่วนหมี่
这个是班丹叶。
บันตันเยะใบเตย ภาษา ที่นี่เขาเรียกบันตันเยะ กระเทียมส่วนหมี่
啊，蒜米也不够了，多一点，不然等下不美了。
อ๋อ
来，没有看到。
เจียวกระเทียมกับใบเตยให้หอมก่อนนะคะ
咖喱粉，这咖喱粉，
ผงกะหรี่ค่ะ
咖喱粉，汤匙，多一汤匙，不够可以再加的。
หอมค่ะหอมมากๆเลย 很香啊妈妈
哎，这是什么？圆圆的，
嗯。
我那是怎么会圆圆的？
很香ก็คือหอมมากๆ很香หอมมากๆ
嗯，很香，一定要这样子炒的，看到没有？它是很香。
หอมมากๆหอมมากๆมาม่า讲หอมมากๆ很香
然后，好妈妈，很香。然后这个要放下去，鸡肉要拿来炒。
จีโร่ก็คือเนื้อไก่จีโร่ ไก่
啊，鸡肉，
จี โร่ก็คือ
鸡肉，鸡肉啊。
เนื้อไก่จีโร่เนื้อไก่ ไข่ไก่จีตั้น
嗯，
เนื้อไก่จีโร่
啊，鸡肉。
1ช้อนเกลือ
不够才可以再加水啊。
一汤匙盐1ช้อน เกลือ1ช้อน
然后一点糖，
ถังน้ำตาล
啊，来，来一个这样子
วาจีวายีถัง
OK，
ไทยน้ำตาล
然后这个就炒，炒到它香，
หอมมากๆค่ะทุกคน
炒到它香。
เสียงเสียง
这个滚了没有？
啊，好香，好香，香！
没有滚。
เสียงเสียงเหรอ
好久没有做过咖喱。
要辣一点啊！
不要，
怎么不要？
我要，我讲。
辣一点，多一点。
โอเค ลาด一点ลาดก็คือเผ็ด
啊，辣一点。
ลาด一点เผ็ดนิดหน่อย
老婆，那个圆圆是什么来的？
等下拿来炸的。
鱼圆
哦，圆圆。
等下拿来炸的。
鱼圆ก็คือลูกชิ้นปลา鱼圆ลูกชิ้นปลา
等一下。
ผัดให้หอมๆค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยซุย
啊，放水。
ฟังซุย ซุยไทยเราน้ำ ภาษาจีนซุย ฟังอีเตียนเตียนซุย
放点水。
ฟังนิดหน่อยใส่นิดหน่อยน้ำ
<laughs>
<laughs> เจียงช้ำๆแล้ว
放点水，不够咸啊，不够咸，这个要放下去这边来，
อันนี้คือ น้ำเราต้ม
放这边来，
มันฝรั่ง
要滚了它先，
ต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาลงไปในน้ำต้มมันฝรั่ง
放这边来的。
มาลิงสูอ่ะมามันฝรั่ง
啊，马铃薯
มาลิงสูก็คือมันฝรั่ง
加里鸡，
ภาษาจีนเรียกมาลิงสู
对，马铃薯，
ภาษาไทยมันฝรั่ง มันฝรั่งมาอย่างนะ
มันฝรั่ง
<laughs> มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
มาลิงสู
哎呦，没弄到那个，给它滚一滚先。
这个อันนี้ก็คือกะทิกล่อง ภาษาจีนกลางเรียกเยเจียงอ่ะมะ
啊，叫椰浆。
เยเจียง
啊，我们华语叫椰浆，也可以叫椰浓缩的椰子。啊，椰子。
บ้านไทยเราเรียก กะทิ ภาษาจีนเรียกเยเจียง ฟังเยเจียง
放椰浆了，现在。
ใส่กะทิลงไป1กล่อง
放这么多。
你没有通通放下去，哪好吃的？要通通这包一定要放完它的。
OK，然后搅一搅它。
被这个颜色这样子。
看到没有？
一罐够吗？妈妈还要放ไหม
看一下，太咸了哦。
嗯，
再拿一个小罐。
爷爷拿小罐来。
小罐在这边。
哦，有了有了，婆婆拿了。
这个小盒子，
米。
这个叫做咖喱鸡，马铃薯咖喱鸡。
马铃薯咖喱鸡。
啊，
马铃薯加一鸡。
有看到没有？家里那个马铃薯，马铃薯有些在下面，
嗯，太下面了。
在下面，反正等下要吃再拿上拿走，再拿走。
แกงกะหรี่ไก่มันฝรั่ง
再给它几滚就可以了，就好了。看到没有？它的家里就很美了。看一下啊。
这是鸡蛋ภาษาไทยเราคือไข่ไก่
煎
鸡蛋ไข่ไก่
那个长豆。
สองอย่างนี้ผัดรวมกันฉางโต้ บ้านเราก็คือถั่วฝักยาว ภาษาจีนเรียกฉางโต้ เสร็จแล้วก็เอามาใส่หม้อ
那个桶子，
这个
保温，这个保温壶来的
เป่าเหวินปู
啊，保温的不会冷的。
หม้อเก็บความร้อน เป่าเหวินปู
保温壶来的。
เป่าเหวินปู ภาษาจีน ภาษาไทยเราก็คือหม้อเก็บความร้อนค่ะ
这个，然后这个，好。放盐，现在要放盐，马上吃的。
ถั่วฝักยาวผัดไข่
放盐，
ถั่วฝักยาวก็ภาษาจีนฉางโต้
放点盐，
ถั่วฝักยาวฉางโต้
蚕豆蛋，蚕豆鸡蛋，
ฉางโต้จีตั้น
然后 pepper，
พริกไทยป่น
pepper，
วายีวายีวายีเกียงสมอ
可以叫胡椒粉。
胡椒粉
胡椒粉，
พริกไทยป่นวายี胡椒粉
胡椒粉，
我太大力了，
哇，吐出来是不是？
对，我很大力啊！
啊，是不是？不要太大力啊，然后哦，就弄两个，放鸡蛋下去。
阿姨，帮忙洗一下好吗？来，拿点那个泡泡，这个水是可以洗的，可以洗的。然后我还要用到的。你可以拿一个袋给婆婆吗？你掉了，看见没有？
นี่ค่ะหน้าตาถั่วฝักยาวผัดไข่ ไม่ใช่ จะเป็นแบบคล้ายๆกับไข่เจียวถั่วฝักยาวอะไรอย่างแบบนี้นะคะ ฉางโต้เจียนตั้น
嗯，长豆煎蛋。
ฉางโต้เจียนตั้น ถั่วฝักยาวผัดไข่ ลูกชิ้นปลาทอด เจียวอีเหวียนเนาะ
啊，叫鱼圆。
ลูกชิ้นปลาเรียกอีเหวียนภาษาจีนกลางอีเหวียน
啊，叫鱼圆。
ภาษาไทยบ้านเราลูกชิ้นปลา เสร็จแล้วค่ะลูกชิ้นปลา อีเหวียนจ้าอีเหวียน
啊，叫鱼圆。
เมนูที่3ค่ะ จัดจานใหม่ค่ะ อาหารเย็นนี้มี3อย่าง
家里你没有拍？
ไปแล้ว
拍两声，你要咬上来给他看。啊，马铃薯咖喱鸡。
มาลิงสูจารีจีก็คือแกงกะหรี่ไก่มันฝรั่งค่ะ นี่ค่ะกับข้าววันนี้
给他看。然后这个就是长豆蛋，
ฉางโต้ตั้น
啊，长豆蛋，这个呢就是炸鱼圆，
จ้าอีเหวียน
啊，就是
จิ
家常的便饭哦，
นี่แกงกะหรี่มันฝรั่ง
啊，谢谢你们的支持哦，啊，谢谢你们啊，啊，多多支持，多多指导，啊，多多指导，看一下那个菜煮的怎么样哦，谢谢你们啊，啊，
เจีย 再见
啊，谢谢，再见。
มาม่าบอกว่าขอบคุณมากที่ดูมาม่าทำกับข้าว ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้มาม่าบอกขอบคุณมากๆค่ะ
啊，看老师。
ใจเจียน ใจเจียนก็คือพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขออภัยนะคะ พูดไม่ค่อยเก่ง สวัสดีค่ะ